แล้ว
เลยด่านสอนนะคะด่านนี้มีชื่อว่าด่านว่า The Mall นะคะกับ The Mall ก่อนเป็นกันนะคะว้า
เออ
ยแหวนเพชรฉันจะมาเอาผัวของฉันคืน
คืนมา
ไม่มีวันความรักกันไม่ได้เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
แล้วเรายืนกันตรงเนี้ย
ไปเลิศ
กลัวมากเลยอ่ะ
จริงว้าย เกิดมาฉันเห็นแว่นก่อนเลย
โอ้โหกว้าง
อุ้ย
โอ้โห
จังเลยอะ
โอ้โห
เนี่ย
เมืองกูถามเจ๊ว้าย
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะก็
เฮ้ย หลบได้สองที่
สำรวจก่อนสำรวจ
เฮ้ยสาม
อุ้ยเราเห็นตรงนี้ได้ด้วยอ่ะ
สอง
โอ้โหแล้วมันกว้างเหลือเกินนะ
แล้วเราเห็นตรงนี้
โอ้
เจมัน
ได้ด้วย
โอ้ล็อกเกอร์ซ่อนได้ทีละคน
เออล็อกเกอร์ซ่อนได้หลายคนนะ
ไหนล็อกเกอร์อะล็อกเกอร์อยู่ไหนอะ
หรออ่ะลองเข้าสิ อยู่ตรงกล้อง
ได้ทีละคนมึง
เนี่ย
ได้ทีละคน
แล้วทีละคน
ที่เราคนจองเลยจองเลยใครเอาล็อกเกอร์ไหนฉันเอานี้ละกัน
ล็อกเกอร์ตรงกล้อง
ฉันเอาตรงนี้แล้วกัน
เราต้องสลับอ่ะเพราะว่า เราก็ต้องไปดูกล้องเอ้ยไปดูอะไรนะ
อ่ะขออ่านนี้แป๊บ
ดูกล้องใช่ไหม
เออดูกล้องอ่ะโอ้แล้ว
เหี้ยด่านนี้แบบน่ากลัวมาก
อันนี้เหมือนกันปะ
พร้อมยังเหมือนกันปะ
เหมือนกันป้าน่าจะเหมือนกัน
แป๊บนึงนะกำลังอ่านเยอะ
เที่ยงคืนเหรอ 12 น.
ให้ซ่อนในล็อกเกอร์ ถ้าเขาอยู่ให้ซ่อนในล็อก เขาจะเห็นทางกระจก ซ่อนในล็อกเกอร์จนกว่าเขาจะหาย
อ๋ออันนี้เหรอจะสามารถเห็นเขาได้ทางกระจกเหรอ
เฮ้ยหรอ
ใช่
อุ้ยแกฉัน
เขาสามารถเข้ามาทาง เขาสามารถเข้ามาทางกระจกจากกล้องที่เก้าได้เพราะฉะนั้นเขาหายจากกล้องเก้าปุ๊บให้ปิดไฟแล้วก็รอเขาเดินหนี
ฮะ อีดอก
อ๋อถ้าหายจากกล้องเก้าปิดไฟแล้วรอหนี
ไฟอยู่ไหนไฟอยู่ต้องตรงนี้เลยอ่ะ
เหรอ
โอ้
กูจะตาย กูเจกูจะตาย
แล้วกล้องอะอยู่ไกลมาก
เอาไงเริ่มเลยไหม มึงเราแบบอยู่ไกลมากกูถามจริงเรากลับไปเล่นด่านเดิมไหม
เอาไหมเอาไหมกดเลยกดเลยปะรับเลยปะ
<laughs>
รับเลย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 รับ
รับเลยรับ
ดูกล้องสิดูกล้องโอ้โหกล้องก็น่ากลัวเอาเลยว้ายอยู่แคมป์หก
นี่คือความแต่มากะของคุณได้เริ่มแล้วคุณจะต้องเฝ้าดูผู้บุกรุกใดๆจนถึง7 โมงในตอนเช้า นี่คือกระบวนการสำหรับงานของคุณ
เฮ้ย อยู่กล้องหก
ดูผู้บุกรุกได้บนกล้องไหนฉันขอดูด้วย
เราอยู่ไหนอ๋อเราอยู่กล้องเก้า
หากมีการบุกรุก โอเค อุ้ยอีดอกกล้องหดเต็มตาเลยเหรอกูงง ทำถึงเกิน
พี่สุ
ใช่
อ่ะ
วิมล พี่สุวิมลมองกล้องไหน
จริง ระวังนะคะโอ๊ยวิภาวดีถูกยิง อีดอกน่ากลัวมากแม่
เอาละ
กูจะดูกล้องตลอดเวลาดอกทั้งนั้นนะ กล้องเก้าคือกล้องเก้าคือกล้องแบบหน้าห้องเราใช่ปะ
อุ๊ยกล้องหกหายไปแล้ว ว่าอยู่กล้องสองนะนางอยู่กล้องสองเดี๋ยวนางจะต้องไปห้อง
น่าอยู่กล้องสองว้ายอีดอกยิ้มหวานเชียยังไงแม่ อุ้ยยังอยู่กล้องสองอยู่มึงกล้องสองกล้องสองเบอร์
ว่ากล้องพังเหรอ
กล้องเบอร์อ่ะอุ้ยกล้องเก้าเบอร์5เบอร์3เบอร์4เบอร์อุ้ยมึง
เบอร์หมดเลย ว้ายมันปิด ไฟปิดไฟ
power out
ฟิวฟิวส์
ฟิวส์อยู่ไหนฟิวส์
fuse fuse อยู่ไหน
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ยังไงแม่
เอ้าเราหาฟิวตรงไหนอะฟิวอยู่ตรงไหนอะ
อยู่นี่ในกล่องโอเคได้แล้วได้แล้ว
โอเคโอเค
ใส่ใส่ใส่โอเคไปดูกล้องไปดู
ฉันดู อยู่ไหนแม่
น่ากลัวมาก
อุ้ยอยู่ไอ้นี่อยู่ร้านอาหารร้านอาหารคือกล้องไหนกูดูยังไงฮัลโหลเวิลด์
สี่ห้องสี่ห้องสี่
กล้องสี่โอเคกล้องสี่กล้องสี่
เฮ้ยใกล้แล้วนะ
นี่แล้ว
โอ้ยแอบกินข้าวเวอร์
ใกล้แล้วนะ
จริงแกหิวหรอเป็นบ้าหรอ ว้าย
อุ้ย
ว้าย
ว้าย
อะไรอ่ะ
โอ้ my god
อีดอก
อะไรหนึ่งนาทีคือ ตีหนึ่งเหรออันนี้คือตีหนึ่งเหรอ
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
ฉันปิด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 ดูกล้องเลยแกดูกล้องเลย
ปิดแล้วปิดแล้ว
ฉันดู
ฉันดูกระจกเขาอยู่
อีดอก
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
อยู่สามอยู่สามตอนนี้อยู่สาม
อยู่สามหรออุ้ยมึงมันก็ใกล้อยู่นะอุ้ยสามหาย
เฮ้ยสามปิดไปแล้วนี่
มึงอุ้ยเก้าไม่มีเก้าไม่มี
อยู่ห้าอยู่ห้าอยู่ห้า
อุ้ยห้องตรงกลางเหรออุ้ยว้าย
Hello.
อีดอก อุ้ยน่าเฮี้ยมากอุ้ยน้อยอ่ะ
พี่เบนมาดูกล้องก่อนนะ
ดู
ระวัง
มึง
ห้ายังอยู่ห้าอยู่
ยังอยู่ห้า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 โอเค
อยู่ห้าอยู่ โอ้โหฟันแปรงยังไงวะน่ะ
มึงกล้องหายแล้วเดี๋ยวเฮ้ย
อุ้ย
ว้าย ไปดูดิหน้ากระจกปะ
ตรงกระจกไม่เห็น
ไม่มีไม่มีไม่มี
วายอยู่เก้าอยู่เก้าอยู่เก้า
ปิดไฟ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 
เก้า ปิดไฟ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ฉันเข้าตัวนี้ฉันเข้าตัวนี้
ฉันเข้าตู้นี้แล้วกัน
ฉันเข้าตู้นี่แล้วกัน
เอาตัวเราก็ฉันเข้าตัวนี้
ฉันอยู่เบนฉันอยู่ฉันอยู่
อีดอกกลัวแม่
ว้ายตีสองเร็วมาก
ตีสองแล้วอีก5 ชั่วโมงแกอีก5 ชั่วโมงเราต้องทำให้ได้อีดอก เหี้ยอุ้ยมันมามึงมันมา
เราต้องเคลียร์ให้ได้นะเราต้องเคลียร์ให้ได้
มึงเราต้องเคลียร์ได้จริง อีดอก
วันนี้แหละ
ยังอ่ะ
วันนี้แหละแหวนเพชร
โอ้เออแทงจี้ขึ้นเร็วมาก
อุ้ย กูไป 26แล้ว
อุ้ยทำไมฉันอุ้ยแกขอไม่ตกกังวลฉันขึ้นเร็วมาก มายัง
ฉัน40แล้วเนี่ย
ทำไมมันไม่มา
มายัง อีดอกยังไม่มาอีกเหรอ
ยังไงสิ
อ่ะเดี๋ยวกระตาต้องออกละ
ว้าย
ออกมาดูกล้องก่อน
ก้าวไม่อยู่
เก้าไม่มีแล้วเก้าไม่มีออกมาออกมาออกมาดูกล้อง
โอเคโอเคโอเคไปเปิดไฟไปเปิด
วะวะ เปิดไฟเปิดไฟ
โอเคเดี๋ยวฉันมาเปิดไฟเดี๋ยวฉันเปิดไฟ
เฮ้ยอยู่กล้องหกอยู่กล้องหกอยู่กล้องหก
โอเคโอเคโอเคอุ้ย54ว่ะฉันขอดูกล้องด้วยฉันขอดูกล้องด้วย
มาดูมาดูเลย
ดูกล้องมาดูกล้องมาดูกล้อง
หลอกเราอะ
อยู่กล้องหกนะ
เห็น
กล้องหกเหรอ
กล้องหก
นะคะ
กล้องหกอุ้ยอยู่ไกลเราอยู่อุ้ยอุ้ย
เห็นนะคะ
เฮ้ย
ใคร
ว้าย
ปิดปิด
ไปปิดหน่อยไปปิดหน่อย
ว้ายปิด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 
ปิดตรงไหน
ปิดตรงแดงๆอ่ะตรงหน้าประตูตรงไฟอ่ะ
ตรง เฮ้ย อยู่กล้องสองอยู่กล้อง
ปิดอยู่
อยู่กล้องสองเหรออยู่กล้องสองโอเคนี่อีดอกยืนยิ้มหน้าแพร่เลยนะอีห่วย
สองแล้ว ไอ้ห่วย
ฟันห่างดังไปดัด
หน้าเหมือนอีบอสเลย
หน้าเหมือนดีบอสอุ้ย
ฟันไป
ไปดัดฟันปะอุ้ย
โดนแน่
ไว้ไว้
กล้องปิดแล้วอ่ะ
ไหนอะ
ตีสามแล้วตีสามแล้ว
เฮ้ยอยู่กล้องเจ็ดอยู่กล้องเจ็ด
อยู่เจ็ดอยู่เจ็ด
อยู่กล้องเจ็ดเหรอกล้องเจ็ดเหรอ
กล้องเจ็ด โอ้ใกล้มากอะสิ
ฮะ ใกล้แต่ยังมาไม่ได้ว้ายอีดอกตกใจ อีเหี้ย อย่านะคะอย่าเข้ามาอุ้ยมึงกล้องดับ
อุ้ย
กล้องเก้าไม่มีปฏิกิริยา
ไปห้า ไปสามไปสาม
อุ้ยสามสามสาม
ทางขวาโอ้โหอีดอกตาเต็ม
โอ้โห
ลูกตาเต็มเลยอ่ะนอยอ่ะโอ๊ย
เดี๋ยวมันไปกินข้าวแน่เลยเจ๊ เดี๋ยวมันไปสั่ง KFC
แกฉันกลัว หรอ
อุ้ย
เออเดี๋ยวมันไปกิน KFC
หายไปละหายไปละ
หายไปละ ไม่มีกล้องเก้ายังไม่มี
ห้าห้าอยู่ห้า
กล้องห้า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 
กล้องห้ากล้องห้าโอเค
อุ้ยน่ากลัว
ห้าอยู่ห้าอยู่ห้าแสดงว่าเดี๋ยวต้องลงมาเก้า
มึงกล้องห้ากูมืดอ่ะงงว้ายอีดอกตกใจอีเหี้ยอยู่ดีก็โผล่ขึ้นมาอุ้ย
ตรงนั้นเดี๋ยวต้องลงมาเก้า
อย่าบอกนะ
อุ้ย
เก้าแล้วเก้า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 
ว้ายกล้องเก้าเก้ามึง
เก้าเก้าปิดไป
เก้าแล้วเก้าแล้วเก้า
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
กูปิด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 
กูขอตู้ฝั่งขวาของคอม
อยู่ตรงนี้นะ
โอเค
สแกน
จ้าแค่
ตู้เดิมตู้เดิม
อีดอกเร็วมาก ตีสี่แล้วมึงตีสี่แล้วตีสี่แล้ว
ไม่มีอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึง
อุ้ย
เสียง
เสียงเสียง
เฮ้ย
เข้ามาเหรอมันนางเข้ามาเหรอ
เสียงเท้าอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเท้า
อุ้ย
นะเข้าตู้กัน
ยังไงแม่
ไม่มาปะ
36 แล้ว38แล้ว
จะ40 42ยังไงแม่มันมาปะวะ
ไม่มาปะหนูออกให้มา
โอเคโอเค
งานออกละ
ออกละ
เก้าไม่อยู่
โอเคว้าย
เจ็ดไม่อยู่
เย้ตกใจ
ยังฮีเปิดไฟเลยลูกยังฮีเปิดไฟเลยโอเค
เปิดไฟ
อุ๊ยกล้องพังหมดเลยอ๋อมาละ
นั่งอยู่นะมันกล้องพังคือตอนมันสลับที่มั้ง
อุ้ยกู 58 ใช่ตอนนางสลับที่
ไม่เห็นเลยอ่ะ
9 ไม่มี
อยู่กล้องไหนวะ
9 ไม่มีโอเคอยู่6
อยู่หก
เอ
ไม่มีวันความรักกันไม่ได้อีดอกตาถลนละค่ะหนูลูก เฮ้ยอีดอกตาแบบน่ากลัวมากมึงเอ้ย
เรียงอุ้ยแสดงว่ายาละ
มันสลับไปแล้ว
มันย้ายละมันย้ายไปไหนย้ายไปไหน
ย้ายไปไหน
สอง
ไป
ย้ายไป2เหรอ เลิ
ว่ารูปแบลเกิน
ศ
ยิ้มมองนะยิ้มยิ้ม
ห้า
น่ากลัวมากอีดอกทอง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมันเริ่มย้ายเร็วแล้วนะเนี่ย
ก็ย้ายย้ายย้าย
มันเริ่ม
มันเฮี มันเฮียนแล้วมันเฮียน
มันเฮียนนะแม่
อยู่เจ็ดอยู่เจ็ดอยู่เจ็ดเจ็ด
ว้ายอยู่ช่อง 7อยู่7 อยู่7 อยู่
เจ็ด
เจ็ดเจ็ด
7ร้านรองเท้าหล่อนจะไปลองรองเท้าหรอคะอีห่วยอุ้ยเรา
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
คริสเตียนแลมบูตอง
ดูหน้ามันบิดเบี้ยวอ่ะคริสเตียนลาบูตอง
ไว้
ว่า
อุ้ย
มึงเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ย้ายย้าย
ย้ายแล้ว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว9ไม่มี9 ไม่มี
ยังไม่
ไม่ใช่เก้า
4 4 4 กล้อง4
สี่
สี่
กล้อง
สี่สี่สี่
สี่สี่
4อุ้ยปิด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 
กินข้าวอยู่
ปิดปิด
โอ้กำลังปิดกำลังปิดกำลังปิด
โอเคโอเคโอเคเบนเรียกรีบมากล้องเราเบนเบี้ยวอุ้ยมันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแล้ว 9ไม่มี 9ไม่มี9ไม่มีอยู่ 3อยู่ 3 โอ้โหอีดอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปละไปละไปละ สามสามสาม
โอ้ my god
ลวงตา
ตีห้าแล้วทุกคนตีห้าแล้ว
ตีห้าแล้วแกอีก2 ชั่วโมงเราทำได้2 ชั่วโมงเราทำได้
ห้างเปิดกี่โมง
ห้างเปิดกี่โมงอีดอกห้างเปิด10 โมง
อะไรห้างเปิด10 โมงค่ะ
น้อยอ่ะ
อยู่สามอยู่
โอเคยังอยู่3ยังอยู่3อุ้ยมันย้ายแล้วแกมันย้ายแล้ว
ได้ละไปละไปละ
9 ไม่มี9ไม่มี9
เอายัง
ห้าห้าห้า
ไม่มีอยู่5 อยู่5อยู่5สกว่าถ้า 5เนี่ยกูว่ามา9แน่เลยกูดูทรงละใช่ปะ
เก้า
อุ้ยน้อยอ่ะแก
อาจจะ
กูว่า อุ้ยนี่ไงเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
อุ้ยอุ้ย ยาละยาละ
อุ้ยมึ
ว้าย
อุ้ย
งปิดไฟปิดไฟ
เก้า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 
ปิดไฟปิดไฟ
ปิดดูปิด
โอเคโอเค ยังฮีตู้เดิม
ตู้เดิมตู้เดิมตู้เดิม
ฉันตู้นี้ 6แล้วแก6แล้วแกอีกชั่วโมงเดียว อีกตัวเนี่ยอีกชั่วโมงเดียวอีดอก
เฮ้
มาปะ
ย
มาปะ
มีเสียงอะไรปะ
ไม่มีนะยังไม่มีเสียงอะไร
มีปะ
ไม่อยู่เก้า
เก้าเก้า
โอเค
อุ้ย
เพราะมันเปลี่ยน
เปลี่ยนไปไหน ไป
หกหกหก
โอเคโอเคโอเคกล้องหกกล้องหกกล้องหกโอ้ยขอดูกล้องหน่อยจ้า
ออกไปข้างนอก
มันกล้องเร็ว
กล้องหกนะคะกล้องหก
ว่าย้าย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ย้ายไปไหน
ไม่รู้
ใครไปปิดอ่ะใครปิดยัง
ดูให้หน่อยย้ายไปไหน
สองสองอยู่สองอยู่สองอยู่สอง
ใครไปปิดยัง
อ๋ออยู่ฝั่งนู้น
ว้ายเจอแล้ว
อ๋อมาแล้
ว้า
ว
ยดอกแล้วแล้ว
เลิ
ลา
ศ
อุ้ยเรารอดด้วยอ่ะอุ้ย
เออเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน
เกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน
หนูก
ก็ไม่มีอะไรนะคะ
็
มีความสูงชายร่างผอมที่พยายามฆ่าฉัน
จัดปาร์ตี้
ยังไงแม่ ผมรู้สึกไม่มีพลังอำนาจต่อเขาเขาอาจเป็นหนึ่งในพวกเหล่านักล่าพวกนั้น คนเปลี่ยนร่างเราได้รับรายงานจากคนพวกนั้นแล้วฮะ ยังไงเขาเอาลูกของประชาชนที่ฉันรู้และพยายามทำให้ฉันกลัวเขายังไงแม่อ๋อเปลี่ยนรูปลักษณ์เหรอ
ฮะ ยังไงสิ เออ
ดูเหมือนจะมีการเชื่อมต่อที่นี่กูว่าภาษาไทยเริ่มเน่าละเริ่มบูดละ
เปลี่ยนเป็นเราแล้วมารวม
อ่านสเลดสุด
จริงจริงเหรอเออจริงเหรอค่อยโอเคหน่อย
ๆเออชินจ้า
ยังไงแม่ เด็กหนุ่มที่ถูกจับตัวไปโดยชายที่พยายามพาคุณไปฮะ
ใครอ่ะ
ต่อมาเราได้รับโทรศัพท์จากสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเด็กผู้ชายที่พยายามทำให้เรา มันเป็นแค่ความประทับใจที่ยอดเยี่ยมของเสียงเด็กผู้ชายฮะคือ
ไม่มันเรียนเสียงเรียนเสียง
อ๋อผู้ชายคนนี้ไม่สามารถถูกฆ่าได้เหรอ ไม่มีอะไรหยุดเขาจากความหวาดกลัวของเราอ๋อถ้าเรากลัวมันก็ยิ่งอย่างนี้เหรอ
อ๋อ
ใช่
ผมพูดว่ามันดีที่สุดที่จะเรียกเจ้าหน้าที่และซ่อนจนกว่าจะมาถึง
อิดเหรอ
โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะเป็นไงบ้างเอ่ยนะกลัวกันไหมทุกคนเอาจริงๆคือตอนแรกคิดว่ามันจะยากเพราะว่าห้องมันใหญ่กว่าแมปก่อนหน้านี้อีกเนาะที่แบบที่หน่องลงไปอะแต่พอเล่นคือแบบง่ายอย่างกับปอกกล้วยอาจจะเพราะมันไม่ได้เข้ามาด้วยอะ แตกต่างจากอันแรกแบบโดยสิ้นเชิงโอเคค่ะถ้าชอบคลิปหน่องยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่องด้วยนะหน่องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บมั่ว